มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดเสือตกทั้งพลังเงินดีนะคะงวดวันที่16มีนาคม2565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดเสือตกถังพรังเงินดีงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเป็นเลข3มตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะเลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีนะคะงวดวันที่16มีนาคม2565ค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะตัวต่อไปนะคะเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะชัดๆเลยค่ะ ด้วยตัวนี้ค่ะเลขเด็ดเสือตกทั้งพลังเงินดีนะคะงวดวันที่16มีนาคม2565ค่ะในเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับงวดนี้แล้วค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ